ครับกลับสู่ช่องรถไฟฟ้า 100% นะครับ วันนี้ผมอยู่ที่ PEA VOLTA สาขาพัทยาใต้นะครับ สำคัญตรงที่ว่าเป็นสถานีชาร์จที่มีถึง 6 หัวชาร์จนะครับผม เดี๋ยวผมจะชาร์จรถนะครับ เดี๋ยวให้คุณเต้ยเสียบพอร์ตชาร์จเลยครับ ผมเลือกเป็นตู้ 25 กิโลวัตต์นะฮะเพราะว่าแบตยังสูงอยู่
DC นะ
DC 25 กิโลวัตต์ใช่ ความพิเศษของวันนี้ก็คือคุณเต้ยเนี่ยเขายังไม่ได้ลงทะเบียนของ PEA VOLTA ยังไม่มีแอป ผมก็เลยจะสแกนให้คุณเต้ยนะครับ ไปครับ ใช้มือถือผมนะ แล้วดูการทำงานนะครับผม โอ้เร็วมากนะ สแกนด้วยมือถือผมนะครับ มีเสียงแล้วครับ มีเสียง ตู้ ABB นะฮะ25 กิโลวัตต์ ได้แล้วครับ 60% เริ่มต้นที่ 60% นะครับ เดี๋ยวมาดูกำลังไฟในรถแล้วก็ตู้อื่นกันนะครับ เช็คกำลังไฟนิดนึงนะฮะ ที่ 60% ปรากฏว่าเข้าแค่ 20 กิโลวัตต์นะครับผม แต่ว่าตอนนี้ออนรถไว้นะครับ เพราะว่าผมกับเพื่อนยัง เข้ามานั่งในรถอยู่นะครับ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศและตู้อื่นที่ PEA VOLTA พัทยาใต้กันนะครับ ผมอยู่ที่ PEA VOLTA สาขาพัทยาใต้นะครับ ถนนมุ่งหน้าไปแหลมบาลีไฮ เขาได้เพิ่มตู้ชาร์จขึ้นมาแล้วนะครับ มีทั้งหมด 4 ตู้ 6 หัวชาร์จนะครับ มี 6 ช่องชาร์จก็จะเรียงตามจากทางเข้าก็คือตู้เล็ก 25 กิโลวัตต์ 2 ช่องแรกแล้วก็ ตู้ใหญ่ 120 กิโลวัตต์ 2 ตู้ก็คือมี 4 ช่องเลยนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คือ จะมี 6 ช่องชาร์จ โหถือว่าเยอะที่สุดของ PEA VOLTA นะครับตอนนี้ 1 สถานีชาร์จมีถึง 6 หัวชาร์จนะครับ แล้วก็ด้านในเนี่ย เขาก็จะมี ห้องพักรับรองด้วย ที่เห็นเป็นป้ายนี่ก็คือเขาเป็น ตู้เก่าเขาได้ยกเลิกไปตอนแรกเขาจะมี1ตู้2หัวชาร์จ ถ้าเพื่อนๆที่เคยใช้ ที่เนี่ยตรงนี้นะจำ ตำแหน่งได้นะพัทยาใต้ เขาตอนแรกมี1ตู้2หัวชาร์จแล้วเขาเปลี่ยนปรับปรุงสถานที่ใหม่เป็น4ตู้6หัวชาร์จ6ช่องจอดรถเลยนะครับ แล้วอยู่ติดถนนเส้นที่จะมุ่งหน้าไปแหลมบาลีไฮเลยตรงข้ามปั๊มเชล แล้วก็อยู่ ในซอยเดียวกับ โรงแรม B2 นะครับผม โอเคเดี๋ยวดูห้องพักรับรองกันนะฮะ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค อันนี้วันอาทิตย์นะครับ ก็ เปิดนะฮะเปิดแหมลุ้นเหมือนกัน <laughs> เดี๋ยวนะเข้ามาปุ๊บ มีห้องพักรับรองแล้วก็ มีแอร์แบบนี้ แสดงว่าปกติเนี่ยเขาให้เราดูแลตัวเองนะ เดี๋ยวผมขอดูนิดนึงนะฮะ ถ้าตามปกติเขาจะให้ดูแลกันเองนะฮะ เดี๋ยวผมขอดูตรงนี้นิดนึงนะครับ ก็ขึ้นมาที่ 67% แล้วนะครับแต่ว่าไฟยังเข้าแค่ 20 กิโลวัตต์ ผมสงสัยว่าเป็นเพราะว่าติดรถไว้เพราะว่า เปิดแอร์ 24 พัดลมเบอร์ 4 เนี่ย ผมว่าน่าจะดึงไฟไปเยอะพอสมควรนะเดี๋ยวผมจะลองดับรถดูนะครับ แล้วดูว่าจะได้กำลังไฟขึ้นมาใกล้เคียง 25 กิโลวัตต์หรือเปล่าเพราะว่า อันนี้คือตู้ ABB นะ 25 กิโลวัตต์ เดี๋ยวลองดับรถนะครับ Dolphin Standard ลองดูนะฮะ ครับตอนนี้ก็ขึ้นมาที่ 70% แล้วนะครับ หลังจากดับรถไปได้สัก ประมาณ 3-5 นาทีก็ยังได้แค่ 20 เหมือนเดิมนะครับแสดงว่า เปิดแอร์ 24 องศาพัดลมเบอร์ 4 ไม่ได้มีผลอะไรนะครับ แสดงว่าไฟก็เข้าเท่าเดิมอยู่ดีนะ 20 กิโลวัตต์นะครับผมที่ตู้ PEA VOLTA 25 กิโลวัตต์นะครับ ก็ถือว่าไม่เป็นไรครับเพราะว่าตั้งใจจะไม่ได้รีบอยู่แล้ว เผื่อว่าจะต้องเดินไปห้องน้ำ แต่ปรากฏว่าบรรยากาศข้างนอกเป็นอย่างนี้นะครับ ถ้าเราจะเข้าห้องน้ำเราจะต้องข้ามถนนไปที่ปั๊มเชลนะฮะเพราะว่า ห้องที่ผมเดินเมื่อต้นคลิป ห้องพักรับรองเนี่ยเปิด ไฟเปิดแอร์ไม่ได้นะครับเนื่องจากวันนี้อาจจะเป็นวันอาทิตย์ด้วยนะ ถ้าเพื่อนๆมาวันธรรมดาเนี่ยให้ลอง เช็คดูอีกทีว่าได้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวผมลองสอบถามพี่เขาดูว่า เอ๊ะทำไมเขาชาร์จไม่ได้นะ มีพี่คันหนึ่งเขาชาร์จไม่ได้นะครับ เพราะว่าบางครั้งต้องมีการรีเซ็ตตู้หรือเปล่า เดี๋ยวผมลองไปดูที่ตู้นี้นะฮะ ดูเลยก็ได้นะครับ เพราะว่าผมเคยรีเซ็ตตู้ ตามข้อความวิธีการแนะนำของ PEA นะครับเขาให้ทำได้ถ้าเกิดว่าตู้ขึ้น Emergency นะครับ เห็นพี่เขาชาร์จไม่ได้นะฮะเมื่อกี้เนี้ย ถ้าเกิดว่าตู้ขึ้น Emergency เนี่ยเราสามารถ รีเซ็ตที่หน้าจอได้นะ ถ้าตู้ปกติจะเป็นสถานะพร้อมใช้งาน นี่นะฮะ เอ๊ะก็ปกติดีนะครับ พอดีเห็นพี่เขาใช้งาน ตู้นี้ไม่ได้ก็เลย ไม่เป็นไรครับคงได้ตู้ 120 กิโลวัตต์แล้วเนาะ นี่นะครับ 6 ช่องชาร์จก็สบายๆนะ PEA VOLTA ก็เป็นแบบ Walk in อยู่แล้วนะครับ เรียงตามลำดับ ช่องจอดชาร์จสบายๆ สายยาวถึงเพียงพอเลยครับผม เป็น PEA VOLTA ที่มีหัวชาร์จมากที่สุด ตอนนี้นะครับ 6 หัวชาร์จ เพียงแต่ว่าห้องรับรองที่ผม เข้าไปเมื่อสักครู่นี้ วันอาทิตย์นี่เขาเปิดไฟกับเปิดแอร์ไม่ได้นะ ถ้าไงเพื่อนๆมาวันธรรมดาลองถามดูอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ ถ้าเกิดว่าจะเข้าห้องน้ำ ต้องใช้บริการปั๊มเชลฮะเดินข้ามไป ส่วนถ้าเป็นร้านค้าเนี่ย เบื้องต้นเนี่ยเซเว่นไม่มี แต่ว่า น่าจะมีร้านอาหารในบริเวณนี้ไม่น่าจะหายากครับผม ถ้าเกิดว่าเราชาร์จ 25 กิโลวัตต์เนี่ย แล้วเราเดินไปกินข้าวเนี่ยกลับมาประมาณ ชั่วโมงกว่าก็พอดีเต็มเลยครับผม ก็ต้องเช็คจากแอปด้วยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปรอดูช่วงสรุปนะครับ ว่าจะได้กำลังไฟเพิ่มขึ้นมาหรือเปล่า เราจะ stop ที่ไฟเท่าไหร่กันนะครับ 6 ช่องชาร์จ PEA VOLTA พัทยาใต้ครับผม ครับผมได้ลองสอบถามเจ้าหน้าที่ดูครับ ห้องนี้เขาเลิกใช้ไปแล้ว แต่ว่า พี่พนักงานอ่ะเขาบอกให้เข้ามาในตึก เนี่ยครับ สวยๆตรงเนี้ย ที่อยู่ตรงข้ามตู้เนี่ยครับ ตรงข้าม 6 ช่องชาร์จ พี่เขาบอกว่าให้เข้าไปนั่งรอด้านในได้นะครับ แม้วันนี้เป็นวันอาทิตย์ก็เข้าไปได้เลยครับนี่ครับ ทางประตูนี้ได้เลยนะ โอเค เขาก็บริการดีมากครับผม วันนี้วันอาทิตย์นะ เอาละครับ เดี๋ยวกลับไปที่รถกันนะครับ ครับตอนนี้ก็ขึ้นมาที่ 79% แล้วนะครับ คิดว่าจะ stop ที่ 80 เนี่ยครับกำลังไฟขึ้นมาที่ 21 เหมือนกันนะ จากการที่ดับรถนะครับ เพราะว่า ตอนแรกเปิดแอร์ 24 องศาเบอร์ 4 เหมือนกันนะ ผมว่าน่าจะมีผลนิดนึง แต่ว่าจาก 20 ขึ้นมาที่ 21 ก็ถือว่า ไม่ได้แตกต่างกันมากนะครับ ถ้าเกิดว่าเราจำเป็นต้องเปิดแอร์เนี่ย เราก็ สามารถเปิดแอร์แล้วก็ชาร์จไปได้นะครับผม ตรงนี้เว้นนิดนึงแล้ว แต่ในความเห็นผมเนี่ย ถ้าเกิดว่าเราดับรถเนี่ยผมว่า อยากให้ รถเขาได้ใช้น้ำยาแอร์ในการระบายความร้อนของแบตเตอรี่นะครับ ถ้าเกิดว่าในกรณีที่แบตเตอรี่ร้อน น่าจะได้ใช้น้ำยาแอร์ได้อย่างเต็มประสิทธิภาพมากกว่า ถ้าเราดับรถ โอเคนะครับ ขึ้นมา 80 ละ เดี๋ยวผมจะเตรียม stop ละ แต่อยากจะให้ดูแอปนิดนึงนะครับ ให้เห็นความแตกต่างก็คือ วันนี้ผมใช้แอปของผมนี่นะครับ PEA VOLTA ชาร์จรถให้เพื่อน อันนี้คือรถเพื่อนที่แอป BYD ของเพื่อนผมที่สมัครด้วยอีเมล Dolphin Standard นะครับ ก็สามารถทำงานได้ตามปกติ เพราะฉะนั้นเราสามารถใช้แอปของเราสแกนให้รถคันอื่นได้นะครับ ก็จะ stop แล้วนะครับ หยุดที่แอปของผม ดูการชาร์จปุ๊บมาดูการทำงานของตู้ PEA VOLTA กันว่า จะครบถ้วนสมบูรณ์หรือเปล่านะครับ แอป BYD เสร็จก่อน รถหยุดชาร์จไฟเรียบร้อย ของแอป PEA VOLTA ยังคำนวณอยู่ โอเค เดี๋ยวนะคุณเต้ยลอง refresh หน้าจอทีนึงนะ เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ถือว่า ทำงานได้ใกล้เคียงกัน โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะถอด หัวชาร์จแล้วก็จะเดินทางต่อแล้วครับ
ครับ ขอเพิ่มเติมข้อมูลที่ถูกต้องนิดนึงนะครับ พอดีว่าหัว ที่ 3 นับจากทางซ้ายเนี่ยมันแค่ 50 กิโลวัตต์นะครับ เดี๋ยวเปิดแอปไปด้วยเลยนะครับ เพราะว่า ในแอป PEA เนี่ยก็มีการ อัปเดตที่แตกต่างจาก ประมาณ 3 เดือนที่แล้วอยู่ พอสมควรอยู่เหมือนกันนะครับ ลองเปิดมา ลองเข้าไปดูส่วนที่อัปเดตก่อนนะครับ ก็คือ ในส่วนของการเติมเงินด้านล่างนี่ครับ มีการอัปเดตนะ เข้าไปดู การเติมเงินเราสามารถเติมได้ละเอียดมากขึ้นนะครับ เราต้องเติมเงินก่อนนะครับสำหรับแอป PEA VOLTA เราสามารถเติมจากบัตรเดบิตเครดิตหรือว่า QR code ก็ได้ ไม่ว่าเราจะเลือกบัตรเดบิตเครดิต เราสามารถเลือกเติมได้ขั้นต่ำที่ 100 บาทแล้วนะครับ 100 200 1,000 2,000 3,000 หรือเติมด้วย QR code ใช้แอปธนาคาร โดย QR code เนี่ยถ้าสมมติเราเลือกปุ๊บ สมมติเลือก 100 แล้วเรากดเติมเงินนะครับ เราสามารถเซฟ QR code ได้ตอนแรก เมื่อประมาณก่อนหน้านี้เขาไม่มีปุ่มเซฟนะฮะ ก็ต้องแคปเอาตอนนี้ก็บันทึกได้เลยครับ บันทึกไปแล้วก็ ต้องเติมเงินภายในเวลา ที่กำหนดนะครับ ภายใน 10 นาทีนะฮะ สำหรับ QR code นี้ นี่ก็คือส่วนที่เพิ่มมาในส่วนของการเติมเงินนะครับ เราก็กลับไปที่แผนที่ไปดูที่พัทยาใต้ให้ละเอียดนิดนึงนะครับ พอดีว่าตู้ที่ 2 จากทางซ้ายนี่ข้อมูล คาดเคลื่อนเรื่องกำลังไฟนิดนึงนะครับขออภัย นี่คือตู้ที่การไฟฟ้าย่อยสาขาพัทยาใต้มุ่งหน้าแหลมบาลีไฮนะครับ ตู้ทางซ้ายสุด คือ 120 กิโลวัตต์ขอเรียงอย่างนี้นะครับ ตู้จากทางเข้าคือ 25 กิโลวัตต์ 1 2 เรียงตามลำดับแบบนี้นะครับ พอเราออกมาเราต้องซูมเอาอีกทีหนึ่ง 1 2 25 กิโลวัตต์นะครับ 25 กิโลวัตต์ทั้งคู่ ตู้ที่ 3 จากทางเข้านี่แหละครับ ปรากฏว่าเป็นตู้ 50 กิโลวัตต์นะครับขอโทษที เดี๋ยวเข้าไปดูนะครับ นี่ครับเป็นตู้ 50 กิโลวัตต์ ตู้เดียวแต่มีถึง 3 หัวนะ ก็คือมีใช้งานได้ทั้งหมดนะครับมี CCS2 50 กิโลวัตต์ CHAdeMO Nissan Leaf ก็ยังใช้ที่นี่ได้ 50 กิโลวัตต์เหมือนกัน แล้วก็มี AC รองรับสูงสุดถึง 43 กิโลวัตต์นะครับ AC พี่แท็กซี่ BYD E6 รุ่นแรกน่าจะใช้ได้สูงสุด 43 กิโลวัตต์ ถ้าดูอย่างนี้แล้วก็เหมือน สำหรับตู้นี้นะครับ ถ้าดูแบบนี้นะ สำหรับตู้นี้เหมือนต้องการ 3 ช่องจอดนะ แต่ก็นั่นแหละครับส่วนมากเขาจะไม่ค่อยได้ทำช่องเผื่อสำหรับ AC สักเท่าไหร่ ก็กลายเป็นตู้นี้ก็มี 2 ช่องเหมือนกันนะครับ แต่ปรากฏว่าเป็นตู้ 50 กิโลวัตต์ มี CCS2 CHAdeMO และ AC ด้วยนะครับ แล้วก็ตู้ด้านในสุด คือถูกต้องแล้วนะครับเป็น 120 กิโลวัตต์และมีข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับแอปก็คือ ถ้ามีผู้ใช้งานอยู่จะเป็นสีน้ำเงินแต่ว่า เพื่อนๆต้องคลิกเข้าไปดูก่อนมันเป็นแบบนี้ครับผม ถ้ามีสีน้ำเงิน แม้มีผู้ใช้แค่หัวเดียวก็มีสีน้ำเงินเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเราต้องเช็คด้วยการกดเข้าไป นี่นะครับ ปรากฏว่ามีผู้ใช้เพียงแค่หัวเดียว คือด้านซ้ายหัวทางขวายังว่างอยู่ ก็คือแชร์กัน นี้สิ่งที่เพิ่มมาในแอปก็คือแบบนี้ครับผม เขาจะบอกได้ว่ารถที่ชาร์จอยู่นั้นน่ะได้ไฟไปแล้วกี่เปอร์เซ็นต์ และขณะที่ได้ไฟที่เปอร์เซ็นต์นั้นได้กำลังไฟเท่าไหร่ด้วยนะ อย่างเช่นตอนนี้ณขณะนี้เลยนะครับ 10:55 รถคันนี้ชาร์จไปแล้ว 81% โดยที่ 81% เนี้ยกำลังไฟเข้าที่ 36 กิโลวัตต์ แบบนี้ก็ช่วยให้เราประเมินได้เหมือนกันนะว่าเราจะรอช่องนี้อีกนานหรือเปล่านะครับ เป็นการอัปเดตแอปที่ดีมากเลยครับ ตรงนี้ต้องขอชื่นชม PEA VOLTA มากเลยครับ ในขณะที่หัวทางขวาก็ยังว่างอยู่ ใช้งานได้เลย เพียงแต่ว่าอย่างที่บอก ถ้าเห็นแอปเป็นสีน้ำเงินสำหรับหัวสำหรับตู้ที่ใช้งานร่วมกันต้องคลิกเข้าไปดูก่อนนะครับ มันอาจจะว่างหนึ่งหัว ไม่งั้นเราจะเสียโอกาส เราเข้าใจผิดว่ามีคนใช้นั่นเองนะครับ ก็น่าจะครบถ้วนสำหรับการอัปเดตแอปเพิ่มเติมด้วยนะครับ ที่เพิ่มมาจากเมื่อสักประมาณ 3 เดือนที่แล้ว ก็ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม ฝากกดติดตาม และสนับสนุนช่องรถไฟฟ้า 100% กันต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ